ศาลาการเปรียญเป็นอาคารอเนกประสงค์ในเขตสังฆาวาสของวัด แต่เดิมใช้เป็นสถานที่เพื่อการเรียนของสงฆ์และเผยแผ่พระธรรม ปัจจุบันใช้เป็นที่ทำบุญ ฟังธรรมในวันสำคัญทางพุทธศาสนา หรือใช้ประชุมกิจกรรมงานระหว่างพระสงฆ์กับชาวบ้าน รูปแบบทางสถาปัตยกรรมของศาลาการเปรียญจึงคล้ายศาลาอเนกประสงค์ของชุมชน ก่อสร้างเป็นอาคารโปร่งขนาดใหญ่สร้างด้วยไม้ หรือครึ่งตึกครึ่งไม้ ไม่ก่อผนัง ไม่กั้นฝา หรืออาจกั้นฝายาว และยกพื้นไว้ด้านหนึ่งตามความยาวของอาคารสำหรับเป็นอาสนะของพระสงฆ์นั่งสวดมนต์ ในชนบทวัดที่ไม่มีวิหารศาลาการเปรียญจึงมีความสำคัญเปรียบได้กับวิหาร กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย